ข้อที่ สิบสาม พิจารณารูปต่อไปนี้ A B C D E มุม B ตรงนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ มุม C ตรงนี้คือ หนึ่งร้อยสิบ เขาบอกว่าถ้า A B เส้นตรง A B ขนานกับ D E แล้วมุม C D E มีขนาดเท่าไหร่ มีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นในการทำพวกนี้เราใช้เทคนิคคือการตีเส้นขนานขึ้นมาเพิ่ม เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า A B เนี่ยขนานกัน อ่ะ เส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกัน เราตีเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง ซึ่งผ่านจุดอะไรครับ จุด C ให้มันทำไมครับ ขนานกัน เพราะมันขนานกัน มุมตัวนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ เพราะฉะนั้นมุมตัวนี้ก็ต้องเหลือเท่าไหร่ครับ มุมภายในบวกกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงนี้ก็ต้องเหลือ ห้าสิบ ถูกต้องไหมครับ รวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเหลือกี่องศาครับ หกสิบ องศา มุมตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับ หกสิบ องศา เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่ามุม ซี ดี อี มีขนาดเท่ากับ หกสิบ องศาครับ